แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ ขอจัดท่าก่อนจัดท่าก่อนนะ
หล่อจุง หล่อจุงเลยเราเนี่ยหล่อจุง
ซูเปอร์สตาร์อ่าซูเปอร์สตาร์ ได้จ้ะได้จ้ะ ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยได้เลย ใส่กระเป๋าน้องนะครับใส่กระเป๋าน้องไม่ไปไหนครับมา เพราะว่าในเพจตอนนี้ขอเข้าไปเยอะมากสำหรับอาหารน้องหมาจรนะครับ ใส่กระเป๋า อันนี้ใส่กระเป๋าน้องใส่กระเป๋าน้องหน่อย ได้ได้จ้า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  ค่อยๆนะค่อยๆนะ ระวังนะอ่าแต่นิดนึงนิดนึง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงต้องดึงไว้ต้องดึงไว้ไม่เป็นไร แป๊บนะจ๊ะ
นายพี่บอลแล้วนาย พี่บอลมาแล้ว ไม่สนใจ ไม่สนใจแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไป เดี๋ยวนะจ๊ะขอแป๊บนึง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  จะไม่เอาเลย ขยับขยับมาทางนี้หน่อย เราเข้าทางนี้หนึ่งสองสาม โอเคครับ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าไปนั่งข้างนู้นนะข้างนู้นเนี่ย ข้างนู้นข้างนู้นอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยครับ ธรรมชาติ ขอแบบแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อย ครับครับ ช่วยเพื่อนเยอะเลยช่วยเพื่อนเยอะเลยนะครับ
น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่อะคะ
เกือบเกือบสิบห้าแล้วเกือบสิบห้าแล้วขึ้นมาโลกว่าแล้ว
ก็กิน ปูนไม่มีเลยด้วยนะ อร่อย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 
ขอบคุณครั คือการกินแล้วแต่นะครับถ้าเรากินปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนแบบพี่ท็อปเขาจะให้ดูว่า เพราะเรากินได้เขาก็กินได้ประมาณนี้นะสุนัขเขาจะมองงี้ว่าเขากินได้เขาก็กินได้พอใส่ปากปุ๊บเขาจะกินทานได้ทันที
ไม่ มันเป็นน้ำลายพ่อ
เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ
มันเป็นน้ำลายพ่อเพราะเป็นกลิ่นของพ่อเขาจะกินเชื่อ
อ่า นะพ่อเขากินได้เขาก็จะกินนะนะ
เออพ่อเขากินได้เขาก็จะกิน ใช่หมาจะเป็นอย่างนี้ทุกตัว หมาหนูได้กินในปาก
อ่านะ
เขาจะติดเราเพราะเราเขากินจากปากเราไงฮะ เขารักเราเพราะแบบนี้แหละ ใช่
ข้างใส่ลำบากไม่เป็นไรดูผ่านๆดูผ่านๆ
เขาใส่น้ำลาย
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอย่าไปไอ้นั่นลำบากนะใส่ได้ครับ
โอ้คนหล่อ
หมื่น แบงค์ แบงค์เทาร้อยใบก็ใส่ได้ครับถ้าจะใส่ฮะ <laughs> ดูดูดูให้ดูแล้วมีรอยยิ้มพอครับอย่าไปซีเรียสอินนี่นิดหน่อยปล่อยผ่านปล่อยผ่านเชื่อผมปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะครับจะไปเอ่อกระโปรงกระเป๋าเอียงนิดหน่อยช่างมันไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดมากนะอย่าไปคิดมากนะครับดูแล้วมีความสุขมีความสุขเนี่ยคุณดูลูกคุณกินเนี่ยคุณดูลูกคุณกินคุณดูลูกคุณกินอ่าดูลูกคุณกิน
อร่อยลูกเอ้ย
อ่าได้ไหมนะดูลูกคุณกินนะนะ
ถ้าพ่อกินเขาจะกิน
นะลูกคุณกินเก่งแล้วคุณ ลูกคุณอิ่มแต่พวกผมหิวเออ <laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก
มันเคี่ยว
อร่อยไหมลูก
มันเคี่ยวฟันเขา
อร่อยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก
ชาด้วยนะคะชาอร่อยอร่อย ชามัทฉะอร่อยอร่อย
คนเยอะนี่นี่นี่มามาอ่ามานี่ครับมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาเอียงไงก็ใส่ได้นี่เนี่ยนี่เดี๋ยวพ่อเขาจัดการเองนะพ่อจัดการเอง จะเอียงฝั่งไหนจะอยู่ฝั่งไหนขอให้มาใส่อย่างเดียวเดี๋ยวเปิดให้ได้ไม่ต้องกลัวนะครับและทุกบาททุกตังในนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนนายนะครับเพื่อนเพื่อนไม่สนิทของเปลี่ยนนายได้กินแน่นอนนะเพื่อนเพื่อนเนี่ยเขาจะอย่างนี้นะคนเยอะนิดนึง อะไรอ่าอ่าไม่เป็นไร ตังเปลี่ยนนายไม่ไม่ตังเปลี่ยนนายไม่ต้องกลัวหายเพราะตังแม่แม่เขาทั้งนั้นนะเขาไม่เอาตังตัวเองกลับไปหรอกนะตังเขาไม่เอา เขาไม่เอาตังตัวเองกลับไปหรอกนะ
เออไม่ต้องเนี่ยน่ารักแล้วนะ
นี่โอเคอาทาย นี่ครับปฏิบัติการนั่งเฝ้าเปลี่ยนนาย
ธรรมดานะเนี่ย
กินอะไรคะนั่นเนี่ยพอผมบอกไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บ่นกันอีก เนี่ยเดี๋ยวก็บ่นกันอีกเนี่ยถามว่ากินอะไรคะนั่นเดี๋ยวก็บ่นกันอีกนะ นิดนึงนิดนึงเขาหิวเขาหิว เขาหิวเขาหิว ขอให้ตังเต็มเป๋าขอบคุณครับวันนี้หล่อขอบคุณครับใครพ่อใช่ไหมพ่อใช่ไหม กินไปทำไม่เป็นไรแป๊บเดียวนานๆกินทีอยู่บ้านเขาไม่ได้กินนะอยู่บ้านเขากินอาหารสุนัขอยู่บ้านเขากินอาหารเม็ดนะครับออกนอกให้เขากิน อาหารต่าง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 ชาติสักนิดนึงนะครับ ขอได้ลิ้มรสอาหารคนหน่อยนะ นะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ลูกลูกไม่กินให้ป้าอุ๋ยกินก็ได้นะ ไม่กินให้ป้าอุ๋ยกินก็ได้นะ
ไม่มีกระดูกไม่มีกระดูกไม่ต้องห่วงกระดูกพวกผมกินเองเนื้อเดี๋ยวให้เปลี่ยนนายลูกชายคุณกินพอใจยังพอใจยัง <laughs> พอใจยังพอใจยัง พอใจไหมครับกระดูกเปลี่ยนนายไม่ได้กินกระดูกเดี๋ยวพวกผมเออเดี๋ยวผมกินเองกระดูกพวกผมกินเอง นะครับเหลือเดี๋ยวให้เปลี่ยนลูกชายคุณกินพอใจไหมพอใจไหม
น้องเป็นคนเก่งนะ
คนสี่ห้าคนดูแลเปลี่ยนนายคนเดียวครับ กระดาษทิชชู่ก็มา กระดาษทิชชู่เช็ดปากก็มานี่อันนี้เจ้าของแบรนด์นะ นี่อันนี้ ซากุระมาจากญี่ปุ่นนี่เจ้าของแบรนด์นะครับนี่เจ้าของแบรนด์นะครับตอนนี้เปลี่ยนใจมาดูแลเปลี่ยนนายแล้วครับ ดูครับ เช็ดปากเปลี่ยนนายเจ๊พรนอนยืนอ้าปาก เปล่าเปล่า เปล่า นะครับสวัสดีครับ เจ้านายครับเจ้านาย คุณพรพิมลครับคุณพรพิมลมาตรไทยเจ้าของโคลิเซียมครับเนี่ยครับ คนที่จะปั้นปั้นเปลี่ยนนายเนี่ยคนนี้เลยครับ เจ้าของโคลิเซียม
ขึ้นเวทีตรงไหนคะ
อ่าเจ้าของโคพรพิมล อ่าใช่ใช่คุณพรพิมล
ขึ้นเวทีตรงไหนคะ
ฮะ
ขึ้นเวทีที่ไหน
เดี๋ยวจะไปตรงนู้นมั้ย คมมาเลย ยืนฝั่งนี้ไปยืนฝั่งนี้ ถ่ายรูปจ้า
เวลายพรทำอะไร
ไม่รู้
ตามให้กำลังใจพี่นะ
มาดูดารา
พี่พรคะ ตามซุปเปอร์สตาร์กับพี่พรมานั่งค่ะ
<laughs>
เชิญเชิญเป็นเกียรติกัน คิดเงินด้วยเป็นนาทีเปิดซองเปิดซองเนี่ยใส่เงินด้วยนะคะ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี
จับให้เยอะเลย อันนี้พี่พอพี่มนจากคนเรียกฟรีมาเองเลยนะคะ เผื่อจะไปเล่นหนังนะคะ นี่ไงเนี่ยเจ้าของคนเรียกฟรีเลยค่ะ
เขาเขาเขารู้หมดแล้วครับ
พี่ยอน
ยอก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 
เตะหยอกหยอก
แปะ อยู่นู่นเด็ก เดี๋ยวพี่เอาของ มาแล้วนี่ครับนี่
ได้ พี่ใส่แบบเมื่อกี้เพียวเพียว เพียว
ขอลายเซ็นหน่อยครับดาราเป็นได้ครับได้ครับ นั่งมาเลยเนี่ย พอพอลูกก็หอมกันคุณนั่งยิ้มอะไรครับ
นั่งยิ้มอิจฉาเพราะรักกัน
คุณพ่อบอกคุณพ่อบอกดาราดาราสังกัดโคลิเซียมหล่อกว่าพ่อครับ
แต่นี่หล่อกว่าพ่อเลยนะ
หล่อกว่าพ่อนะ ตอนนี้เขาเข้าสังกัดโคลิเซียมแล้วครับเดี๋ยว
เสียนายวงประเทศนะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าขอบครับมาเลย นาย ไอ้
เหมือนกันแต่ไม่รู้จะมาอะไร
นี่
ตลอดชีพ ตลอดชีพ สัญญาตลอดชีพ
นี่ดีใจเลยเป็นนาย ขอบคุณครับ
โดนแซวเลย
เสื้อหลุด ต้องเข้าแล้วออกเสื้อหลุยนะรอแป๊บนึง น้องนายจำหน้าไหมจำได้จำได้ครับดาราน้อย จำได้จำได้ไม่เป็นไรนะครับถ่ายกับพ่อไปก่อนนะครับเปลี่ยนนายอาจจะ
น้องขนยาวเริ่มน่ารัก
พี่อะไร
สี่โมงครับพี่
แม่เดือนบอกคุณนุนาสี่โมงแล้วอันนั้นอะไรลูกพี่เปล่าสี่โมงแล้วสี่โมงแล้วคุณนุนาเขาบอกอะไรลูกพี่ไว้ เหนื่อยใจ
อ่ะน้องผมพี่มา สวัสดีครับ
อีกห้าทีอะโอเค
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมา
ครับ เข้ามาถ่ายรูปได้ครับเข้ามาถ่ายรูปครับแบ่งๆกันเลยครับขาทูบไล่เอาไปละไปแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงไป ไปไปไปหน้าเวทีครับเดี๋ยวไปหน้าเวทีไปดูเป็นนายหน้าเวทีครับ
หน้าเวทีใช่ไหมคะ แม่แม่ไป แม่ไปหน้าเวทีปะ
ไปไป ไปไป
เอาแบบไหนแม่เอาแบบแปดสิบห้าเอาแบบคอนเสิร์ต
ไปลุกขึ้น
นี่เอาแบบ
เอาเอา
ไปหน้าเวที หมุนไม่หมดเลยเนี่ยหมุนวงกลมอ่ะ
ไปไหนไป
ทำไมเขาหอมอยู่กับพ่อเขาไง เอาพ่อตัวหอม ใช่เขากินเดียวกับพ่อเขาเลย
อะไรนะ
เวทีเนี่ยครับ
นี่ไงเวทียก อ่ะยกขึ้นมาหน่อยเดียวครับพี่ยกขึ้นมาหน่อยเดียว นั่งเลยครับ ระวังนะครับ ขึ้นมานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เสื้อตัวนี้
ว้า เฮ้ย เฮ้ย จะลงจะลงจะลง อยู่ไม่สุขเลยวันนี้อยู่ไม่สุขเลย โอ้โห โทษนะครับโทษนะครับ ไหนแปะจะไปไหนเอาไปยืนฝากเขาอีกไอ้นี่
หายไปไหนอ่ะ
ใครครับ ไปเดินตาม
อ่านั่งแล้วนั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
เชิญน้องแพท
เรา test test โอเค
แพทนภัสประหาเชิญครับ
เหมือนอะเหมือนอะ
ฮัลโหลครับ
แพทนภัส มีคนทักไหม
ก็ขอต้อนรับนะครับ ท่านบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ
มาจริงๆครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ ร้านชา เชนโชดะนะครับเราจะโชดะไปเรื่อยนะ โชดะนะครับเชนโชดะนะครับที่มาจากเกียวโตนะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็มีบริกรในการสาธิตนะครับในการเอ่อเขาเรียกว่าชงชามัทฉะนะครับที่มีคุณภาพมาจากเกียวโตนะครับตอนนี้เรา มาลงทุนในประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าแรกนะครับของประเทศไทยเพราะฉะนั้น ผ่านไปผ่านมาเข้ามาได้เลยครับนะฮะจะเป็นแฟนคลับของน้องเปลี่ยนนายหรือ ใครที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าสาวกของชานะฮะ เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวจะมีบริกรในการสาธิตในการชงนะครับอ่าตอนนี้เปลี่ยนนายก็สงบเสงี่ยมแล้วโอเค
ขอบคุณพิธีกรรับเชิญมากๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ คือ ว่าอยากช่วยกันนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงกิจกรรมของการเวิร์กช็อปของเรานะคะ
โอเค
ในช่วงบ่ายเข้าช่วงเย็นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะหัวข้อของเราค่ะ The Art of Matcha นะคะ จะเป็นการชงชาแบบ modern style เซนโซดะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเวิร์กช็อปอันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสทั้งศาสตร์และศิลป์ของมัทฉะนะคะ จากรากพิธีชงชาญี่ปุ่นดั้งเดิมนะคะ ถ่ายทอดมาเป็นรูปแบบใหม่เลยค่ะ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราๆในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็หลายท่านค่ะอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะกับมัทฉะในฐานะแบบเครื่องดื่มใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามัทฉะเนี่ยมันเป็นศิลปะที่ดื่มได้นะคะ ตั้งแต่การเลือกใบชา การตีต่างๆนะคะ ไปจนถึงประสบการณ์การดื่มในทุกๆแก้วเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อย่างที่ เห็นกันนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ก็ไหนๆก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วคงจะไม่ได้ต้องเซอร์ไพรส์แล้วนะคะ ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับคุณท็อปคุณไทยด้วยนะคะ แล้วก็ น้องเปลี่ยนนายนะคะ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมีวิทยากรนะคะหนึ่งท่านนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องชานะคะ งานคราฟต์ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณจักรพันธ์จากสมิทธานนท์ค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค ได้ครับ ก็จริงๆ ถ้าคนที่ตามแบบกาแฟ specialty อยู่หรือว่ามัทฉะเนี่ย อาจจะเคยเห็นเพจสมิธเนาะ Z M I T H อะครับผม
ค่ะ
ก็ผมเป็น content creator หลักของเพจ แล้วก็เป็นคนที่สอนหลักๆในสมิธด้วย ก็คือชื่อเล่นชื่อโจ๊กนะครับผม เรียกโจ๊กก็ได้จักรพันธ์จากสมิธามนมันยาวเกินไปเนาะ <laughs> ก็ยินดีที่รู้จักครับ <laughs> ครับผม
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาร่วมกิจกรรมในการเวิร์กช็อปกันนะคะ เราก็จะให้ คุณโจ๊กนะคะ ได้แนะนำตัวมัทฉะค่ะ ที่วันนี้เราจะใช้กันสักนิดนึงค่ะรวมไปถึงอุปกรณ์ด้วยก็ได้
อือหือ
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะอยากจะไปลองทำมัทฉะเองที่บ้านแบบนี้จะได้เลือกซื้ออุปกรณ์กันได้ถูก
อ่าโอเค ได้ครับผม
ค่ะ
โอเค ได้ครับ อ่า ไหน มีใครตีมัทฉะที่บ้านอยู่แล้วบ้างครับ ยกมือสิ หนึ่งคน สองคน มือใหม่กันทั้งนั้นเลยเหรอ ทดลอง test ดูสิ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ห้ามบอกว่าไม้พรมน้ำมนต์นะตีเลยนะ <laughs> อันนี้เรียกว่าฉาเซนนะครับผมก็จริงๆแล้วมันคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
โทษนะโทษนะ โทษนะ
ใช้ตีชาใช่ไหมครับเนาะก็จริงๆอุปกรณ์ชิ้นเนี่ยประวัติศาสตร์มันยาวนานมากเนาะ หน้าตาของมันอะเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่สมัยมันอยู่เมืองจีนแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ชาหรือชาที่เราเรียกว่ามัทฉะเนี่ยครับมันเริ่มตั้งแต่ที่ประเทศจีนเลยเนาะจีนเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเรียกมัทฉะว่าหมูฉาหมูฉาแปลว่า ชาโม่ อ่าคำว่าโม่อะครับคำว่าโม่ในภาษาไทยอ่ะจริงๆมันมาจากคำว่าหมูในภาษาจีนเนาะอ่าฮะ ก็ ดังนั้นวัฒนธรรมการดื่มชาผงเนี่ยมีมานานนับพันปีแล้วเรียกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมากๆนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ได้มีการส่งเรียกว่าเป็นออกแนวศาสนทูตละกันเป็นพระเซนเนาะไปที่เมืองจีนแล้วก็ได้ไปนำชากลับมารวมทั้งพวกวัฒนธรรมชาต่างๆด้วยนะฮะ
หลับหลับลูกชายคุณหลับ
เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยว่ามันไม่เคยเปลี่ยนเลยมาอายุแบบเป็นพันปีแล้วนะฮะ ทีนี้ ในการจะชงชาที่เราเรียกว่ามัทฉะเนี่ย เราใช้อะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือ ต้องมีถ้วยเนาะ นะฮะไม่มีถ้วยชงชาไม่ได้นะฮะ มีถ้วย เสร็จแล้วก็ต้องมี ชาเซนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ และแน่นอนขาดไม่ได้เลยอย่างสุดท้ายก็คือเราต้องมีชาใช่ไหมครับ นะฮะซึ่งชาที่เราจะนำมาใช้วันนี้ทางเซนโชดะเนี่ยได้ไปจัดหามาเนาะเป็นชาจากชิซุโอกะนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดที่เขียนไว้ว่าเป็นชาออร์แกนิกสำหรับคนที่แบบ รักสุขภาพเนาะไม่อยากได้สารเคมีเข้าร่างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยความเป็นออร์แกนิกก็จะดีมากนะครับแล้วมันก็จะมี เขียนไว้ว่าโอคุมิโดริเนาะไซเอมิโดริแล้วก็ยาบุกิตะพวกเนี้ยคือชื่อของสายพันธุ์ชา ซึ่งชาเขียวเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากโดยเฉพาะมัทฉะที่ส่งผลต่อรสชาติของมันนะครับดังนั้นสายพันธุ์ของชาเองเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน แล้วก็มีชาอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้จะเป็นเกรดที่เราใช้สำหรับการชงชาที่เราเรียกว่าชาข้นเนาะนะฮะชาข้นตัวเนี้ยจะเป็น ชื่อเอสอีมาจากชิซูโอกะเหมือนกันจะเป็นสายพันธุ์โอคุมิโดริ
เขาเป็นคนชอบ ชอบคนพูด ใครพูดแล้วเขาจะนอนฟัง
สายพันธุ์เดียวเลยซึ่งตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าชา single cultivar ปกติแล้วชา single cultivar เนี่ยราคามักจะสูงกว่าชาทั่วๆไปประมาณหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นชาที่แบบเกรดพรีเมียมเป็นพิเศษนะครับ โอเค อ๋อประวัติศาสตร์ชาคร่าวๆประมาณนี้เนาะเมื่อกี้เราบอกว่าชาเกิดที่เมืองจีนก็จริงชาบดชาเขียวไอชาบดที่เราชงแบบนี้เนี่ยแต่ว่าทางญี่ปุ่นเองอ่ะได้รับวัฒนธรรมตรงเนี้ยไปหลักพันปีแล้วดังนั้นญี่ปุ่นเองก็พัฒนา วัฒนธรรมมัทฉะ และวัฒนธรรมชาของตัวเองเนี่ยมานับพันปีแล้วเหมือนกันดังนั้นทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยงั้นถ้าเราถามว่ามัทฉะที่ออกเสียงว่ามัทฉะเนอะไม่ใช่โหมชามาจากไหนกันแน่เนี่ยอ่า ก็ต้องบอกว่าของญี่ปุ่น นะฮะดังนั้น original จะเรียกว่าญี่ปุ่นก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ โอเค แขกรับเชิญทุกท่านมีใครยังไม่เคยทานมัทฉะเลยบ้างไหมฮะ มีใครเป็นประสบการณ์ครั้งแรกบ้างไหมครับ <laughs>